คลิปนี้เราจะไปต่อกับ รถมือสอง ที่ผ่อน แบบไม่เสียดอกสักบาท ก็คือรถเปลี่ยนสัญญานั่นเองนะครับ ที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้หรือรู้แล้ว ทางวันนี้ทางแอดมินจะมา พาชมตัวอย่างนะครับว่า มันเป็นยังไงคำนวณยังไง แบบไหนนะครับสำหรับใครที่มองหารถมือสองอยู่ ลองมองรถเปลี่ยนสัญญาเป็นทางเลือกก็ได้นะครับ วันนี้ เสียงอาจจะ เพี้ยนเล็กน้อยนะครับ อากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อย ขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไร ครั้งนี้เราทางแอดมินจะพามาชมนะครับว่าเป็นยังไงพร้อมอธิบาย ไปด้วยนะครับผมไม่เสียดอกสักบาทมันเป็นยังไง เราจะไปเริ่ม กันที่รถคันแรกนะครับเปลี่ยนสัญญาคันแรก เป็น Mitsubishi Triton นะครับ ทางข้อความนี้ ผ่อนไม่ไหวนะครับใครสนใจนะครับเดือนละ 7,600 xx อะไรก็ตีว่า7,600เนาะเหลือ41งวดนะครับ ปี 2019 ก็เอา 7,600 นะครับไปคูณ41ก็จะได้ 310,000 กว่าบาท 310,000 นะครับ ราคาตลาดอยู่ที่ 320,000 ถึง 390,000 ครับ ปีตัว2019 ถึง 2022 เนี่ยครับไททันแคปตัวนี้เป็นไททันแคปตัวเตี้ยนะบอกไว้ก่อนนะครับ ไอตัวหน้าหล่อตัวนี้นะครับเป็นไงครับถ้าเปลี่ยนสัญญาเสร็จแล้วเหมือนไม่เสียดอกสักกระบาทเลยนะครับถ้าไปซื้อมือสองเข้าเต็นท์ต้องเสียดอกอีกเป็นแสนนะครับ เรากันไปต่อกันอีก คันหนึ่งเลยนะครับให้เห็นภาพก็คือตัวนี้จะเป็น Toyota Revo นะครับ Toyota Revo Cab ปี 2020 น่าจะเป็นตัวโฉมหน้าล็อกโคตัวสุดท้ายเลยครับก่อนที่จะไปในเชนเป็นหน้าหมูนะครับตัวนี้ปี 2020 เลยนะครับทาง คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า ส่งเดือนละ 7,382 นะครับเหลือ40งวดก็เอามาคูณนะครับ ก็จะได้ 295,280 บาท นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มีขอเงินดาวอีก 40,000 ตรงนี้เราเป็นการไปขอ ทาง เจ้าของรถขอเงินดาวเรา 40,000 ซึ่งบวกกับ 290,000 ที่เรากำลังจะผ่อนเนี่ย เป็นแค่ 330,000 เองนะครับ ราคาตลาดอยู่ที่ 330,000 ถึง 360,000 ครับตัวนี้ เดินเข้าเต็นท์มือสองมีดอกอยู่แล้วครับ7 8 6 7 ปี เป็นแสน นะครับ ไปกันอีกตัวอย่างหนึ่งเลยนะครับไม่เสียเวลา Mitsubishi Triton GT Premium 4 ประตูเลย GT Premium รู้สึกว่าจะ เป็น ตัวท็อป นะครับของ Mitsu เลย <coughs> ซึ่ง ผ่อนเดือนละ 12,589 บาท นะครับ22 งวดนะครับ คูณออกมาแล้วเหลือ 207,000นะครับ ซึ่งตรงนี้ทางเจ้าของรถก็ขอเงินดาวน์ 60,000 ซึ่งเอามาบวกกันแล้วก็อยู่ประมาณสัก 330,000 หน่อยๆซึ่งตัวนี้แอดมินก็ ดูคอมเมนต์แล้วนะครับคือรถคันนี้วิ่งเยอะนะครับ 170,000 หรือ 180,000นะครับกิโลเลย นะครับแต่ราคาตลาดเนี่ยมันอยู่ประมาณ 390,000 ถึง 490,000นะครับตัวนี้เพราะว่ามันรู้สึกจะเป็นปี 2020 เลยมั้งนะครับ เห็นไหมครับ แต่วิ่งเยอะนะครับใครรับได้ซื้อได้นะครับแล้วก็ผ่อนน้อยด้วยนะครับ ไปกันต่อกับ Isuzu D-Max ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จะค่อนข้าง ใครรับได้รับใครรับไม่ได้เดินเข้าหา โชว์รูมมือสองได้ก็คือ ผ่อนเดือนละ 15,600นะครับเหลือ59งวดพอคูณออกมาแล้วก็จะ900,000 กว่าบาท ซึ่งราคา ตลาดเนี่ยก็อยู่ประมาณ 7-8 แสนเดินเข้าโชว์รูมมือสองก็ผ่อนออกมาก็จบเกือบ 900,000 ล้านเหมือนกันนะครับ ใครชอบแบบไหนนะครับเข้าไปได้นะครับ ที่ทางเจ้าของเขียนว่าดาวมา 80,000 เนี่ยผมคาดว่าน่าจะไปดาวจากโชว์รูมมือหนึ่งมานะครับตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ต้องคุยกับทาง เจ้าของอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวิทยาทานตัวอย่างนะครับมีเขาบอกทั้งปีนะปี 2022 นะครับเลขไมล์ก็น้อยนะครับ สาเหตุที่ขายด้วย ไปต่อกับ Isuzu อีก ครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็กึ่งกึ่งคุ้มกึ่งกึ่งรับได้นะครับก็คือ Isuzu ตัวเตี้ยแคปนะครับน่าจะเป็นรุ่น S นะมีไฟตัดหมอกนะครับ ผ่อนเดือนละ 8,940 นะครับเหลือ54งวดนะครับ ส่งมาแล้ว30งวดนะครับน่าจะผ่อน84งวดเนาะเจ้าของกะจะเหลือ54งวดก็คูณออกมาแล้วเหลือ 480,000นะครับตัวนี้ทางเจ้าของเอาไม่เอาดาวนะครับให้มาเปลี่ยนสัญญาเอาเองเลยนะครับราคาตลาดก็อยู่ประมาณ 390,000 ถึง 450,000นะครับ นี่คือราคามือสองนะเข้าเต็นท์ก็ผ่อนจบประมาณ 500,000 หน่อยๆกลางๆครับ ก็ไม่แพงมากไม่อะไรมากครับอันนี้รับได้ถือว่ารับได้นะถ้าใครไม่ ซีเรียสอะไรนี่ถือว่าโอเคนะครับ 480,000 ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นภาพแล้วก็ วิเคราะห์ก็คือตัวนี้จะเป็น Ford เนี่ยจะเป็นยกสูงนะไอ ที่ผมวิเคราะห์นะครับ แคปขาวนะครับ ปล่อยกระบะ Ford ปีถ้า2020 ขึ้นแน่ๆครับแต่ไม่น่าเป็นตัวใหม่อยู่แล้วตัวนี้จะเป็นยังเป็นโฉมเก่านะครับ ผ่อนเดือนละ 8,900 เหมือนกัน 8,943 บาท แต่เหลือ 36 งวด โอ้โห ดีนะครับ 3 ปี <coughs> นะครับ คูณออกมาแล้วก็ 320,000 นะครับ 320,000 แต่เจ้าของเม้นบอกขอเงินดาวน์ 50,000 ก็บวกกับ 320,000 ก็มา 370,000 ราคาตลาดอยู่ 360,000 ถึง 400,000 ครับฟอร์ดรุ่นถ้าเป็นปี 2020 ลองหาข้อมูลดูก่อนนะครับ คุ้มมากครับ เหมือนผ่อนและไม่มีดอกเบี้ยเลย ถ้าเดินเข้าไปโชว์รูมมือสอง ราคานี้ก็ต้องผ่อนมีดอกเบี้ยอยู่ครับ ก็คือสำหรับสรุปคร่าวๆคือที่ยกตัวอย่างมาลองกอกลับไปดูหรืออะไรก็ได้นะครับ คือมันเป็นราคาจบที่แบบว่ารับได้เหมือนซื้อสด ถ้าจะซื้อสดนะครับ สามารถซื้อกับโชว์รูมก็ได้ มือสองเลยก็ได้นะครับ หรือถ้าใครยังไม่มีเงินซื้อสดเนี่ยมาเปลี่ยนสัญญา แต่เหมือนได้ผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ย พอจะนึกภาพออกไหมครับ ซึ่งมันคุ้มนะครับ ก็ถามว่า แล้วการดูบำรุงรักษาเขาเป็นยังไงอะไรยังไง ลองคุยกับเจ้าของดูครับว่าให้เข้าศูนย์แต่ละยี่ห้อนั้นตรวจสอบก่อนได้นะครับ ซึ่งทางแอดมินมีประสบการณ์โดยตรงนะครับ ปัจจุบันแอดมินขับรถเปลี่ยนสัญญาอยู่นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าหรือครั้งต่อไปจะมีเวลาถ้ามีเวลาว่างจะมาตัดต่อหรือจะมานำเสนอให้ว่ามันยังไงมันทำขั้นตอนยังไงคือตอนนี้นะครับ ถ้าใครสนใจหรือยังไงกดติดตามผมไว้ให้เพื่อเป็นกำลังใจคือขนาดไม่สบายก็อยากจะมาแนะนำสิ่งคุ้มค่ารถมือสองให้กับทางพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ หรือใครที่มองหาไว้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ผมขอฝากกดติดตามหน่อยนะครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ดูจากเสียงผมแล้วผมก็ยังมานำเสนอ ใครมีคอมเมนต์อะไรหรือปรึกษาอะไรเกี่ยวกับสัญญา คอมเมนต์มาแล้วนะครับ